ผมบุปผาราตรีสามจุดสองงานนี้เป็นไงบ้างครับรู้สึก ยากขึ้นกว่าเดิมไหมครับเรื่องนี้
มันเหมือนเดิมอะค่ะ มันเป็น สามจุดสอง กับ สามจุดหนึ่ง เป็นภาคเดียวกันนะคะ ก็ สามจุดสอง ก็เป็นภาคจบของ สามจุดหนึ่ง ใช่
ในการร่วมงานว่ามีนักแสดงเพิ่มขึ้นในภาคนี้รู้สึกไงบ้าง
ส่วนมากจะถ่ายคนเดียว <laughs> ส่วนมากพอจะถ่ายคนเดียวนะคะ แล้วก็ภาค สามจุดสอง ก็คือจะเน้นเรื่องราวของโรแมนติกมากขึ้น จะได้เห็นมันเป็นเกี่ยวกับความรักของบุปผากับหลังอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็จะแอบเศร้านิดๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไปร่วมงานกับมาริโอ
ก็ชินละค่ะ ก็คือมาริโอก็เป็นน้องน้องรักที่สนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เออเราก็ร่วมงานมันตั้งแต่เออเอ่อ
รักแห่งสยาม
รักแห่งสยามใช่จน สามจุดหนึ่ง แล้วก็ สามจุดสอง ก็คุ้นเคยกันดีอะค่ะ
และน้องเส้นหนึ่งอะครับได้ข่าวว่าเป็นตัวป่วนประจำกองเลยได้เข้าฉากกันบ้างไหม
ก็ ค่อนข้างที่จะปวดเลยนะ คือแบบเข้าฉากเขาซีนเดียวเองอะแต่ว่าเขาแบบ ซนมากอะเขาเป็นคน hyper อะค่ะ
และน้อง
น้องน้องน้องเอ่อผู้กันก็คือก็จะสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยน้องผู้กันเขาจะแบบเป็นคนที่แบบร่าเริงคุยเก่งอะไรเงี้ยขี้ประจบว่านอนสอนง่าย
มาถึงละครบ้างผู้ใหญ่ลีกำลังมาบอกว่าเรตติ้งนี้โหแรงมากรู้สึกยังไง
เรต เรตติ้งดีมากเลยค่ะ ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ เพราะว่าปกติพอจะได้เล่นแต่เอ่อดราม่านะคะ เล่นละครมาทั้งชีวิต ยี่สิบ กว่าเรื่อง ก็มีเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่น romantic comedy อย่างเต็มตัว แล้วก็ดีใจที่หลายคนเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ทั้งช่องด้วย ทั้งผู้จัดด้วยที่ว่าให้ความไว้วางใจให้เราได้รับบทแบบนี้ค่ะ
มีคนมีแฟนคลับบอกมาครับว่าชอบพี่พลอยมากเลย
ชอบมีมีคนมาบอกเพียบเลย แล้วก็เขาบอกว่าชอบมากคือแบบ ดูพลอยเรื่องแบบนี้น่ารักดีน่ารักมาก สวยตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูแบบหน้าหมันเคี้ยวหน้าหมันไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่อย่างนี้ อยากจะรับบทอย่างนี้อีกไหมครับว่าเรตติ้งดีมากอย่างเงี้ย
อืมก็จริงๆก็อยากรับบทแบบนี้อีกนะ เพราะว่าพลอยเป็นคนเล่นได้หลากหลายมาก แต่ว่าส่วนมากจะแบบโดนได้รับบทแบบว่า โหดสวยเผ็ดดุอะไรอย่างเงี้ยร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ก็แบบน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ อยากเล่นบทอะไรอย่างงี้บ้างว่ามันสนุกดีอะค่ะเพราะว่าตัวพลอยเองก็คล้ายๆกับคุณมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยโกโก้แล้วก็แบบเป็นคนพูดเยอะตึ๊ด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 ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ในเรื่องต้องปะทะคารมกับพี่ปอตลอดเลยรู้สึกยังไงบ้างครับพี่ปอ
ค่ะ ก็โอเคค่ะสนุกดีค่ะการไหนทำก็ดีเหนื่อยดีค่ะเพราะว่า comedy มันต้องอารมณ์ไม่ตกอะค่ะ
อย่างพลอยครับผิวพรรณดีต้องไปเดินท้องนาตกน้ำตกอะไร
ก
มีอุบัติเหตุบ้างไหมครับ
็ ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยแต่ผิวเสียอย่างเดียวก็เข้าสปาทำเล็บขัดผิวตามเรื่องไปแต่แขนดำไปเยอะเลยอะค่ะเพราะว่าแบบเรื่องนี้นี่ทำงานหนักมาก
ก็ถือว่าภูมิใจกับเรตติ้งที่ได้กลับมา
ภูมิภูมิใจกับงานที่ที่ที่ทำมากเลยเพราะว่าเราก็เต็มที่นะคะแล้วก็ แล้วก็ถ่ายทำมาก็สิบเดือนได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับทีมงานกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นทีมงานที่รักแล้วก็คุ้นเคยกันดีนะก็ดีใจได้กับทำงานกับคนที่เรารัก
ในภาพยนตร์ทั้งหมดจากเรื่องนี้แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับที่
ก็เดี๋ยวมีละครช่องสามนะคะเรื่องน้ำตาลไหม แล้วก็จะถ่ายละครช่องสามเรื่องใหม่เรื่องระบำดวงดาวแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายหนังเอ่อ ของพี่เรียวอะค่ะ ชื่อกำลังตั้งอยู่ถ่ายกับพอลล่าไปถ่ายที่เวียดนาม
อ๋อไปที่ไปถึงเวียดนามเลยใช่ไหมครับเป็นเป็นหนังแนวไหน
ค่ะ romantic comedy ค่ะ
บอกได้ยังครับว่าพระเอกคือใคร
อยาก อ๋อพระเอกเห็นพระเอกวางไว้เป็นเจมส์มณฑลค่ะ
อ๋อเป็น
ครับผม
comedy
romantic comedy ค่ะครับลุย
อ๋อถือว่าตรงบทเราเปล่าหรือว่าไง
ๆก็ยังยังยังไม่ทราบยังไม่เห็นพล็อตคือมีแต่พล็อตเรื่องบางๆอะนะคะองค์หนึ่งองค์สองแต่ว่ายังผู้กำกับยังไม่ได้เขียนบทแบบว่าเต็มๆเพราะว่าเขาอยากให้ทุกคนเข้าไปเวิร์กช็อปแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วย improvise บท อืมก็ต้องดูอีกทีว่าบทจะเป็นไง
แล้วของ แล้วของพี่เดียวนี่เป็นของค่ายอาวองปะครับหรือว่า
เอาบองใช่นะใช่ใช่
ใช่ กลัวจะเจอเส้นหนึ่งอยู่ไหมครับเพราะพี่เลียวว่า
อ๋ออ๋ออ๋อไม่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 เจอไม่เจอไม่เจอ
และอย่างคือถามว่าไปเรียนการแสดงกับพี่หม่อมน้อยมา
ค่ะก็เรียนเพิ่ม
ได้เจอ พี่โดม
ไม่เจอค่ะไม่เจอ
หรือว่าช่วงนี้คือตัดขาดไปเลยไม่เจอกัน
ไม่ได้ตัดขาดต่างคนต่างมีอะไรทำอะ
เพราะว่าวันนั้นพี่โดมไปงานททท พอเดินสวนกันกับพลอยแวบหนึ่งช่วงพี่โดมเข้าไปพลอยออกมาได้เจอมาที่พารากอนเจอกันเลย
เพราะว่าพลอยไม่เกี่ยวข้องเลยพี่โดม <laughs> ไม่เห็นต้องถามแบบนี้เลย ต่างคนต่างอยู่อะคือไม่ได้เป็นแฟนกันคงไม่ต้องยุ่งเรื่องของกันและกันมากมายค่ะจะเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอ
แต่ช่วงนี้คือแบบว่ามีความสุข happy มาก
มีความสุขกับตัวเองมากกว่าใช่
ใจกับตรงนี้แล้ว
ก็พอใจแล้วค่ะอะไรจะเกิดก็เกิดค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เอาตัวเองเป็นหลักมากๆงานงานแล้วก็ตัวเองมาก่อนครอบครัวมาก่อนเพื่อนมาก่อนผู้ชายทีหลังสุด ค่ะ
สุดท้ายฝากงานเลยครับฝากผลงาน
ก็อยากจะฝากละครเรื่องพี่อลีนางมาไว้ด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็บุปผาราตรี สามจุดสอง ก็จะฉายแล้วก็อย่าลืมไปดูกันนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็เรื่องนี้ก็จะแบบได้เห็นความรักของบุปผาที่มีต่อหลังหรือความรักของหลังที่มีต่อบุปผาแบบซึ้งมากอ่ะแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ด้วยไปดูนะคะ